กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ eLife Ebiz ครับ วันนี้เราจะมารู้จักเครื่องอ่านหนังสือกันครับท่านผู้ชมฮะ นี่เป็นหนังสือใช่ไหมครับ นี่ฮะนี่หนังสือ แต่ไม่ได้อ่านอย่างนี้ครับคุณซี
ครับผมนั่นคือหนังสือทั่วไป
เราจะ ใช่
หนัก
ครับ วันนี้เราจะมาคุยกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องของเครื่องอ่านหนังสือ Amazon Kindle นะครับ ซึ่งจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะฮะเราจะไป
ง่ายขึ้น
คุยกับคุณอรพักษ์สุวรรณภักดีหรืออาจารย์อรพักษ์นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเอาเครื่องอ่านหนังสือ Amazon Kindle มันคืออะไร
อ้าวนะคะ
นี่คือหนังสือทั่วไป
อ้าวเป็นหนังสือขอบอกหนังสือตัวเองนิดนึงนะคะ
อันนี้หนังสือตัวเองอ่ะ อ่าครับ
ไม่เป็นไรปิดหน้าหน่อยนะคะ ก็พอมาอันนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเล่มนี้เนี่ยนะคะ ก็คือหนาประมาณเท่านี้
อืมหนามากหนัก
ครับ
แล้วก็อันเนี้ยจริงๆแล้วหนาแค่นี้
ด้วย ครับ
อืม
นะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็อันนี้เนี่ยสามารถบรรจุได้ประมาณ สองพัน กว่าเล่ม
สองพันกว่าเล่มอันนี้คือ
สองพันกว่าอันเนี้ยนะคะ สองพัน กว่าเล่มของแบบเนี้ยอยู่ในนี้
อันเนี้ยอยู่ในนี้
อันนี้คือคือ Amazon Kindle คือเครื่องอ่าน
ใช่
e-book
ใช่ค่ะ
ครับ
จริงๆมีเยอะไหมอย่างเงี้ยไอ้เครื่องอ่านอย่างเงี้ย
มันจะมีของยี่ห้อโซนี่
ครับ
นะคะ
อืม
แล้วก็ของยี่ห้อ Barnes and Noble
อืม
โอ้โห
ก็มีมีอยู่หลายยี่ห้อเหมือนกัน แต่ว่าเนื่องจากว่าตัว
ครับ
Amazon Kindle เนี่ยที่ใช้เพราะว่าเราซื้อหนังสือ Amazon เยอะ
ครับ
อืม
เวลาหนังสือ Pocket Book หรือว่าหนังสือเรียนเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เราก็สามารถโหลดเข้ามาในนี้ได้เลย
อืมคือซื้อผ่าน Amazon อยู่แล้วเป็นเล่มๆนะเป็นเล่มๆตั้งๆๆๆอ่ะอยู่แล้วอ่ะฮะ
ใช่เป็นเป็นเล่มๆตั้งๆตั้ง ซึ่งบางครั้งเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราหนึ่งเราไม่อยากเสียค่าขนส่ง
ครับ
ครับผม
ก็คืองกว่าง่ายๆ
อ่าฮะ
อืม
<laughs> แล้วก็สองคือเรา
เพราะมีค่าใช้จ่ายนะ
ต้องแบกด้วยต้อง
นะ
ค่าใช้จ่ายต้องแบกด้วย
แบกด้วยหนังสือต้อง
ใช่แล้ว
เก็บเก็บอย่างที่เก็บวุ่นวายเก็บ
แบกด้วยท่านผู้ชม
ใช่เก็บแล้วก็ขี้เกียจถือด้วย
ลำบากมากอ่ะ ครับ
อืม
นะคะหลายเหตุผลก็เลยคิดว่าเอามาโหลดไว้ในนี้ดีกว่า
อืม
ครับ
ครับ
นะคะเพราะว่าเวลาเราเดินทาง หรือว่าเวลาเราไปไหนเนี่ย
อืม
ไม่ต้องแบกหนังสือไปอ่ะพกไปเลยสะดวกมากสะดวกมาก
เราก็ไปเลย นะคะไม่ต้องไม่ต้อง ใช่ค่ะ
ครับ
ทีนี้นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะยังมี พี ดี เอฟ ไฟล์พวก Word
พี ดี เอฟ ครับ
ในที่เวลาเราทำงานนะคะ Word พี
ครับ
ดี เอฟ เนี่ย
อืม
เราก็เสียบไว้ในนี้ได้เลยเป็นเป็น thumb drive ได้
อืมอืม
ครับ
นะคะก็เดี๋ยวโชว์ให้ดูนี่ก่อนเลยค่ะ
อืมอืม
อ่าอันนี้อันนี้จริงๆแล้ว Amazon Kindle เนี่ยมันมีสองรุ่น
ครับ
ค่ะ
นะครับ
จริงๆตอนนี้มีมากกว่าสองรุ่นแต่ว่าถ้าเป็นพูดถึงขนาดเนี่ยค่ะจะมีสองขนาดตอนนี้ค่ะ
ครับ
ครับมันดีกับชีวิตยังไงอ่ะก่อนที่จะไปดู
ค่ะค่ะ
ในฟีเจอร์ข้างในเนี่ย
มันก็ดีกับ
ทำไมต้องใช้ผมอ่านนี้อยู่แล้วทำไมผมต้องอ่านนี้
อ่ะเนี่ยผมก็อ่านอย่างเงี้ย
เอออ่านอยู่แล้วดีกว่ายังไงค็
ก
รับ
คือคือในแง่ที่ว่าถ้าพูดถึงเราเดินทาง
ครับ
นะคะเดินทางบ่อยๆแล้วเราต้องการที่จะพกพาที่สะดวกก็เป็นแบบนี้แต่ว่าปัญหานิดนึงมันจะมีตรงที่ว่าเวลาขีดเส้นใต้
ครับ
ครับ
ถึงถึงว่าที่นี่จะมีการขีดเส้นใต้เนี่ยการขีดเส้นใต้มันก็ไม่เหมือนกับอย่างนี้อย่างนี้
อ่าฮะในรูปแบบทั่วไปอ่ะขีดเลยขีดเลย
นะคะ ก็ ค่ะอันนี้คงสะใจกว่า
ครับสะใจกว่า
แล้วก็เปิดแล้วมันกว่า
ครับ
ครับ
เก็บได้ดูดีใครมาบ้านเราโชว์ไปเลยนะ
ครับ อืม
ครับ
คะแต่ว่าอันนี้มันคือเหมือนกับเก็บไว้แบบลับๆอะไม่ใช่ก็คือเก็บไว้
นี่นี่เป็นเป็นเครื่องอ่าน
ค่ะ
นะครับที่เป็นเครื่องอ่านหนังสือนะผู้ชมทำไมสองอันนี้มันต่างกัน
ค่ะ แล้วก็ ต่างกันเพราะว่าอันเนี้ย
เมืองไทยอ่าเชิญเชิญฮะโทษ
ค่ะอันนี้มันก็เหมือนกับเป็น pocket book อะค่ะ ขนาด pocket book
ครับ อืม
มินิหน่อยเล็กๆหน่อยอ่า
เล็กๆค่ะ ทีนี้คือถ้าเกิดว่าเราไปอ่าน textbook เล่มใหญ่ๆ อย่างวิชาเศรษฐศาสตร์วิชาผู้นำอะไรต่างๆนะ
ครับ
มันใหญ่มาก พอเราไปใส่ไว้ในนี้ปุ๊บเนี่ย มันมันอ่านกราฟไม่ได้ คือไม่ใช่อ่านกราฟไม่ได้ อ่านกราฟไม่ไม่ไม่หมดอะค่ะ
ครับ
เหมือนบางทีมันกราฟเยอะ
อืม
ครับ
เศรษฐศาสตร์นี่กราฟเยอะ
ครับ
ถ้าดูอย่างนี้นี่ต้องทั้งขยาย
ครับ
อืม
ทั้งกดกดกดแล้วมันจะปวดหัว
อืม
อือฮึ
ครับ
แต่ว่าถ้าดูอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย มันเหมาะมันมันมัน
ใหญ่สะใจเลย
เออ
คือสำหรับ textbook
ครับ
นะคะ คนจะใช้ส่วนใหญ่จะสำหรับ textbook มากกว่า
ครับ
นะคะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าอ่าน pocket book ไม่ได้
ครับ
ครับ
แต่ว่าอันนี้มันต้องอ่านแบบมันหนักอะค่ะ
อืม
นี่เป็น
หนักนิดนิดหน่อยนิดหน่อยค่ะค่ะ
ทันสมัยมากเทรนด์ของโลกเลยนะ เขาบอกเขาบอกว่า แล้วไอ้เครื่องนี้เมืองไทยไม่มีขายใช่ไหมผมไม่เห็นเขาขายกัน
เออ ครับไม่มีใครขายทั่วไปนะ
อ๋อเขาเขาไม่ไม่ไม่ให้ license นะคะเคยเคยติดต่อเขาเหมือนกันแหมอยากจะทำการค้านิดนึงถ้าถ้าเป็นไปได้ก็ก็ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ อยากได้ก็ต้องสั่งซื้อกันเอาเอง
ใช่ใช่เขา
อ่ะทีนี้
ครับ
ไม่ต้องการให้ใครเป็น distributor
ทีนี้ ทีนี้เอ่อปกติเราถ้าเราซื้อหนังสือเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เราก็ต้องไปตามร้านใช่ไหมครับ
ตามร้าน
ใช่ค่ะ
ไปตามร้านนี่เขาซื้อกันยังไง
ค่ะ คือซื้อกันก็คือเข้าไปที่เว็บ amazon dot com อ่ะเดี๋ยวเข้าไปเลย
ผ่านช่องทางไหนครับอืม
เข้าผ่านช่องทางนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อนี่ซื้อผ่านนี่เลย
ผ่านนี้ก็ได้ผ่านผ่านนี้ก็ได้ผ่านคอมก็ได้อะไรได้หมด
ก็คือต้องมีอินเทอร์เน็ตก่อน ต้องมีอินเทอร์เน็ตเข้าได้เลย
นะคะ
แล้วก็ช้อปช้อปปิ้งจากนี้เลยเหรอฮะ
อันนี้เนี่ยคือเป็นฟรีอินเทอร์เน็ต
อ๋อ
อ๋อ
มันจะไม่เหมือนกับ iPad หรือ iPhone อะไรที่เราต้องไป
ฟรี
ครับ
ฟรีตลอดเวลาทั่วโลก
อ๋อ
หมายถึงมันมันมันฟรีอยู่แล้วนะคะ
เจ๋งเลย ครับครับ
อืม
ก็คือพอเราเข้าไปปุ๊บ เราก็เข้าไปที่ Shop in Kindle Store
อือฮึ
ครับ
นะคะ ก็กดเข้าไปเลย นะ กดเข้าไปแป๊บหนึ่งนะคะ
ก็จะ ก็ซื้อ
ค่ะ เนี่ยค่ะ wireless connect connecting ฟรี
ปุ๊บ
ฟรีอยู่ตอนนี้นะคะ
อือฮึ
แล้วหนังสือนี่มัน ที่มันเป็นอีบุ๊กนี่มันถูกกว่าหนังสือปกติทั่วไปหรือเปล่า
อ่าเรื่องของราคา
ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะจะถูกถูกกว่านะคะ
ถูกกว่าด้วย
ใช่ แต่เพียงแต่ว่าปัญหาก็คือว่ามันจะมีหนังสือบางเล่มที่เป็น second hand book เหมือนเหมือนอย่างในอเมริกาเนี่ยเขาบางคนเขาไม่นิยมซื้อหนังสือใหม่
ครับ
เขาจะซื้อหนังสือเก่า
โอ้ ครับ
เช่นบางทีเล่มหนึ่งราคา หกพัน บาท
ครับ
นะคะแต่เป็นหนังสือเก่าเนี่ยบางทีขายเหลือแค่ประมาณสักไม่กี่ร้อยบาท
อืม
ซึ่งจริงๆ ถ้าถามว่าเปรียบเทียบ Kindle Book ก็คือ e-book เนี่ยกับหนังสือหนังสือเก่าเนี่ย
ครับ
บางครั้งต้องเปรียบดีๆ เพราะหนังสือเก่าบางทีจะถูกกว่า
อืม ครับ
อืม
บางครั้งเราก็เลยสั่งหนังสือเก่าไม่อ่านบนนี้
ครับ
แล้วแต่ว่าอะไรประหยัด
ครับ
นะคะ
อ่ามาแล้วท่านผู้ชมมาแล้วฮะ
ก็เนี่ยค่ะมาแล้วนะคะจริงๆมันจริงๆเนี่ยค่ะก็จะเป็น
มีเป็นหนังสือด้วย
มีเป็นหนังสือนะคะหนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์ก็อ่านวันนี้ได้อ๋อครับ
magazine นิตยสาร บล็อก อะไรพวกนี้ก็อ่านได้ก็คือเป็นอ่านเป็นอินเทอร์เน็ตได้ เพียงแต่ต่างกับ iPad ตรงที่ว่าอ่านแล้วเนี่ย iPad เนี่ยจะมีสีสัน
นะครับสวยงาม
แต่อันนี้สวยงามแต่ว่าอาจจะปวดตา
ขาวดำนะครับขาวดำแต่ผมดูรู้สึกแล้วว่ามันสบายตานะมันสบาย
สบายตา
มัน
ตากว่าเยอะ
มันมันเป็นอีบุ๊กอ่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับคนที่อ่านหนังสือเยอะๆค่ะเขาจะไม่ไม่
มันคือ ครับ
เพราะการอ่านหนังสือคงคงไม่อ่านแป๊บเดียวพี่คงคงอ่านกันยาวนานนะ
ชอบอ่านอย่างนั้น
ครับ
เพ่งนานๆผมว่าถ้าเป็นแสงมันอาจจะทำให้คุณปวดตาได้นะผมว่า
ค่ะ อ่า
อ่าลองดูเข้าไปซื้อหนังสือพิซื้อหนังสือ
ค่ะเข้าเดี๋ยวเขาไปซื้อ
ซื้อหนังสือพิมพ์
เลย
โอ้โห
ทันสมัยมาก
ไม่ต้อง ไม่ต้องเดินทางเลย
เราก็มีหนังสือ list ตามประเภท
อ๋อครับ
นะคะ คือถ้าไปตามร้านหนังสือ
อ่าฮะ
ซี เอ็ด เนี่ย ปกติเขาจะมีหมวด อันนี้เรา
ครับ
ครับ
ดูหมวดในนี้ได้เลย
ครับ
อืม
หมวดหมวดว่าเออหมวดนิยาย หมวด business ธุรกิจ หมวดการเมือง
ครับ
หมวดนิยายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วเขาจะมีว่ามีกี่แสนเล่ม
โอ้โหตอนนี้ทั้งหมด
ตอนนี้มีอยู่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อย กว่า
ก็ล้านหนึ่งแล้วกัน
โอ้โฮ
บน
ล้านเล่ม
บนบน Amazon นะคะ
บน Amazon
ครับๆ
ซึ่งพอถ้าเราเลือกปุ๊บเนี่ย เราสามารถดูเรตติ้งได้ด้วย ว่ามันจะเป็นดาวเหมือนในเว็บอะค่ะ
อืม
อ๋อ
ว่าของใครขายดี แล้วก็มีคนมาคอม
ครับ
เมนต์ว่าอะไร
best seller อ่ะอันดับเท่าไหร่อ่ะอันดับไหน
best seller นะคะ อ่าเราก็ลองกดไปดูนะคะ
Kindle นี่มีเอ่อกี่รุ่นครับมีเหมือนกับ iPhone นะครับหรือ iPad ไหมว่า Wi-Fi สามจี ยังไงกี่กิกะไบต์ยังไง
เออใช่ค่ะ ก็พัฒนาเขาจะออกมาทุกปีอะค่ะ
ครับ
ก็อันนี้ใหม่สุด
อย่างรุ่นนี้เขาเรียกว่ากี่กิกครับความจุของมัน
โอ้อันนี้รู้สึกจะสามสี่พันเล่มอะ
โอ้จุได้เยอะ
ได้
ประมาณ
ขนาดนั้นเลย
สามสี่พันเล่ม
ประมาณประมาณสามพันเล่มมั้งคะประมาณ
สนนราคาเท่าไหร่เล่มนี้อ่ะเผื่อไอ้ไม่ใช่
อ่ะ
หมายถึง
เล่มนี้ไอ้เครื่องนี้
อ่ะเครื่องนี้เครื่องนี้
เครื่องนี้ตอนซื้อมาเนี่ยนะคะ ราคาสามร้อยกว่าเหรียญก็ตกประมาณ
หมื่นสอง
หมื่นหมื่นหก
หมื่นหก
ประมาณ
ตอนนั้น
ไม่ไม่หมื่นสองหมื่นสองประมาณไม่ถึงหมื่นสอง
หมื่นสองนะ หมื่นสองก็คือ
ถูกกว่า iPhone
อ่ะถูกกว่า iPhone
ถูกกว่า
ค่ะหมื่น
อื
iPhone
สองแต่ตอนนี้
ม
มีประโยชน์มากกว่า
มีมีราคาถูกแล้ว
ถ้าเปรียบเทียบกับ iPad นี่ iPad มัน สองหมื่น กว่านะครับ
ค่ะ
หมื่นก็เกือบสองหมื่น
แต่ตอนนี้มีราคาถูกกว่านั้น
อ่า ครับ
เหรอ
มีราคาไม่ถึงหมื่น
ครับ
เขาลดมาแล้ว
อืม
เหลือตอนนี้ร้อยแปดสิบเก้าเหรียญ
ครับ
ไอ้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 
ก็ตกประมาณห้าพันกว่าบาท
Kindle เนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
โหน่าซื้อมาก
ค่ะ
โอเคนะเพราะเราไม่ต้องเก็บหนังสือครับหนังสือมัน
แต่ว่า เนี่ยค่ะมันก็จะเป็น
มันหนักมาก
ดาวเรตติ้ง
อ่าเป็นดาวหนังสือนะฮะท่านผู้ชมฮะ
นะคะ ค่ะ
วิธีการซื้อของเขากดปุ๊บก็จ่ายบัตรเครดิตผ่านเลย
ใช่ค่ะ ไม่กล้ากดกลัวไปเลยค่ะ เอากดกดไป <laughs> กดนะคะพอเรากดปุ๊บเขาก็จะถามเราว่าตกลงจะซื้อไม่ซื้อ เพราะถ้า
มีให้ลองอ่านไหม
มีค่ะมีบางเล่มก็เป็นหนังสือฟรีให้อ่านได้แต่ปัญหาคือว่าถ้าเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยบางทีอาจจะต้องเสียเหรียญสองเหรียญ
อืม ครับ ครับ
เป็นค่า
เหมือนค่าโหลดเข้ามามันเป็นเหมือนค่า
อ่าฮะ
wireless เขาอะค่ะ
ครับครับครับ
ปกติ wireless เนี่ยถ้าเราแค่ว่าดูอย่างเงี้ยไม่เสียตังค์แต่พอถ้าโหลดปุ๊บเนี่ยมันเป็นเหมือนก็ต้องเสียค่าเขาเรียกว่าเป็น
อือฮึ
international fee หรืออะไรเงี้ย
ครับครับอือฮึอือ
นี่มาแล้วปุ๊บ
เนี่ยค่ะคุณซี คุณซีสามารถกดซื้อ หรือคุณซีอาจจะกด try a sample
ครับ
ปุ๊บถ้ากด try a sample หรือว่าลองปุ๊บเนี่ย
ผมดูแล้วมันเหมือนเนื้อกระดาษเลยครับคุณคุณไตรมันไม่เหมือนกับ
ใช่ค่ะ
iPad ที่เราดูนะแสงมันเยอะมากนี่มันมันเนียนสบายตามากเลยนะครับเนียนมากๆแจ๋วเลยครับ
ครับ ถ้าอ่านกลางคืนนะนั่งในรถไฟนี้ต้องมีแสงไหมไม่มีดิต้องไม่มีแสง
ไม่เขาจะมีเหมือนกับตะเกียง คือมันเป็นเหมือนโคมไฟ
โคมไฟ
ต้องซื้อเพิ่ม
เล็กๆ ต้องซื้อเพิ่ม แต่ว่าราคาประมาณสักหกร้อยบาท
อ๋อ
ก็คือมัน
อืม
นะคะ
ก็คือต้องอ่านเหมือนกับอ่านหนังสือ
ค่ะ
นะครับ
เนี่ยค่ะ พอโหลดออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ปุ๊บอ่า
พอถ้าเราซื้อปุ๊บเนี่ยประมาณหนึ่งนาทีหรือไม่ถึง
อ๋อเขาอ่านกันอย่างนี้
ก็มาเลย
ก็มาเลย
ก็ส่งมาเลย
นะคะ แล้วก็กดเข้าไป
อ่าลองดู
กดเข้าไปปุ๊บ
The Speed of Trust แปลว่าอะไรฮะเล่มนี้คือ
ค่ะ ก็เป็นเกี่ยวกับหนังสือเกี่ยวกับเรื่องการสร้างความไว้วางใจที่เรียนหนังสืออยู่นะคะ
ครับ อืม
แล้วก็อ่าน ทีนี้พออ่านปุ๊บคุณซีเห็นไหมคะว่ามันจะมันจะสะดวกสบายตามาก
ครับ อืมอืมอืม
อืม
อ๋อนี่การพลิกพลิกหนังสือพลิกเปลี่ยนหน้า
แต่ เนี่ย
เปลี่ยน
อ่า
ค่ะป
หน้า
กดไปกดไป
ปัญหาปัญหาคือการพลิก เพราะเวลาพลิกถ้าเราพลิกปกติอย่างนี้เนี่ยเราพลิกพลิกพลิกใช่ไหมคะ
อ่าฮะ ครับ
แบบพลิกไปเลยใช่ไหมคะแต่อันนี้พอพลิกปุ๊บเนี่ยมันจะต้องมามาทีละ
อือฮึ
step ทีละ step นะคะ หรือบางทีก็ต้องเขียนว่าจะพลิกไปหน้าไหน
อือฮึ
มันจะทำให้ถ้าพูดถึงแล้วบางทีลำบากนิดนึง แต่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่ามันก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่
ค้นได้ไหมปกติหนังสือนี่เราค้นอย่างนี้นะท่านผู้ชมเราค้นไม่ได้นะ
ครับ
จะให้มันค้นอ่ะไม่ได้ search
อ๋อ search ไปหน้านั้นหน้านั้น mark ไว้
ได้แต่อันนี้อันนี้ทำทำ go to ได้นะลองดู
โอ้โห
อ๋อ
นะสมมุติว่าลองคลิก
ครับ ครับ
เราก็บอกได้ว่าเราจะไปที่หน้าที่เท่าไหร่อะค่ะ
อืม
อืม
หรือว่าเราจะไปดูสารบัญ
ก็มีข้อดีนะ
ครับ ครับ
ก็ก็ก็ได้นะคะ
ก็มีข้อดีของเขา
ครับท่านผู้ชมครับเจ้าเครื่อง Amazon Kindle เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นของที่ไกลตัวนะเขาขายกันเป็นล้านเครื่องฮะ
ร้านเครื่อง
ที่อเมริกา
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพักสักครู่ครับมาดูช่วงหน้าว่าเครื่องนี้นะครับสามารถที่จะอ่านหนังสือให้เราฟังด้วย
ค่ะ
อ่านหนังสืออย่าบอกว่าเป็นเสียงนะครับ
นะครับ อ่านหนังสือให้เรา เดี๋ยวมาดูกัน
อ่าโอเค
ค่ะ
ครับพักสักครู่ครับ
ค่ะ